สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สมาชิก 5 คนของทีมแฟนซีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เห็นพวกเขาเช่นกัน และพวกเขาก็แสดงความประหลาดใจทันที ผู้นำชายหนุ่มผมสั้นสีรุ้งหัวเราะและพูดว่า กลุ่มเด็กเหลือขอก็มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมด้วยงั้นเหรอในการแข่งขัน พวกเจ้ามีเงินมากมายที่จะเผาผลาญเล่นหรือไม่ ข้าพูดถูกต้องไหม รีบยอมรับความพ่ายแพ้ พี่ชายจะเลี้ยงเจ้าด้วยไอศกรีม เราจะเอาเงินเดิมพันเพื่อเป็นทุน 3 2 1 เกมเริ่มขึ้น พร้อมกับเสียงประกาศอิเล็กทรอนิกส์ทันใดนั้น ทีมแฟนซีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็โห่ร้อง และพวกเขาทั้งห้าพุ่งไปหาหลานเซียนหยูและคนอื่นๆ โดยไม่มีกฎใดๆ ขณะที่วิ่งแต่ละคนก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้ออกมา 4 คนมี 2 วงแหวน และผู้นำมี 3 วงแหวน วงแหวนวิญญาณของพวกเขาอยู่ในระดับสีเหลืองทั้งหมด ไม่มีสีม่วงแม้แต่คนเดียว กล้าเยาะเย้ยพวกเรางั้นเหรอ ข้าจะจัดการพวกเขาเองหยวนเอินหุยหุยกำลังจะเคลื่อนไหวในขณะที่พูด แต่หลานเซียนหยูยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขา อย่าพึ่ง ทั้งสามคนไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าสงสัยว่าวิธีการคำนวณของวงแหวนวิญญาณขนาดใหญ่นี้ มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนวงแหวนวิญญาณของเรา แต่ข้อมูลของเราจะไม่ถูกรวบรวมเมื่อลงทะเบียน ซึ่งหมายความว่ามันจะถูกรวบรวมระหว่างเกมอย่างแน่นอน เราพยายามที่จะไม่เปิดเผยมากเกินไป และรอจนกว่าจะถึงรอบต่อไปเพื่อดูว่าสามารถควบคุมความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ ขณะที่พูดหลานเซียนโหยขว้างย่าเงินครามที่มีลวดลายสีทองด้วยมือขวาของเขาโอบรอบเอวของหลิวเฟิงโดยตรง และทั้งสองก็รีบออกไปด้วยกันแต่ละคนปล่อยวงแหวนวิญญาณของตัวเอง แม้ว่าจะมีเพียงสองคนที่รีบออกไป แต่ทีมของอีกฝั่งหนึ่งก็ยังตกใจเมื่อเห็นว่าหลิวเฟิงมีวงแหวนวิญญาณสีม่วงสองวง วิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณสามวงที่อยู่ตรงกลางกรีดร้องออกมาอย่างแปลกประหลาดทันใดนั้น ชั้นของเกล็ดก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา ดวงตาของเขายื่นออกมาและรูม่านตาของเขาก็ยืนขึ้น เปิดปากของเขาทันใด ลิ้นของเขาพุ่งออกมาและยิงตรงไปที่หลิวเฟิง ในเวลาเดียวกันขาของเขาหนาขึ้นเขากระโดดขึ้น และความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เหมือนคางคก ซึ่งค่อนข้างหายาก แต่ก็ไม่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน หลานเซียนหยูยกมือซ้ายขึ้น แสงของวงแหวนวิญญาณดวงที่สองสว่างวาบขึ้นเล็กน้อย และลูกไฟก็พุ่งออกมา วินาทีต่อมาวงแหวนวิญญาณดวงแรกก็กระพริบ และแท่งน้ำแข็งสี่ลูกก็พุ่งออกไป มุ่งตรงไปยังอีกสี่คนเพื่อสกัดกั้น เป้าหมายของลูกไฟคือลิ้นที่พุ่งออกไป โดยวิญญาจารย์คางคก เขาปล่อยเสียงเตะขาขึ้นไปในอากาศทันที และเร่งความเร็วสองครั้งโดยไม่คาดคิดหลีกเลี่ยงลูกไฟ และลิ้นของมันกำลังจะโดน หลิวเฟิงกำลังจะมา หอกมังกรขาวโผล่ออกมา วงแหวนวิญญาณดวงแรกของเขาส่องแสง หอกเปล่งประกายและหอกมังกรขาวที่แหลมคมมาก ก็ยกขึ้น เมื่อมันแตะที่ส่วนหน้าของลิ้นคางคกมันก็ส่งเสียง ลิ้นนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ และมันไม่ได้ถูกตัดด้วยแสงหอก แต่ความสามารถลอยของมังกรขาวยังคงปรากฏขึ้น ทำให้วิญญาจารย์คางคกลอยขึ้นในอากาศด้วยลิ้นของเขา และสูญเสียการควบคุมร่างกายไปชั่วคราว แต่ในขณะนี้ลูกไฟที่วิญญาจารย์คางคกคิดว่าหลีกเลี่ยงได้ ก็ระเบิดขึ้นด้านหลังเขาไม่ไกลนัก และลูกไฟขนาดเล็กกลุ่มหนึ่งก็รุมเข้ามา ระดมยิงร่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ชั่วคราวของเขา เหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ หลานเซียนหยูและหลิวเฟิง ร่วมมือกันมาเป็นเวลานานและพวกเขามีความเข้าใจกันโดยปริยาย การรวมกันนี้มีพลังมาก ไม่ต้องพูดถึงว่าภายใต้การส่งเสริมของหญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีทองของเขา พลังการต่อสู้ของหลิวเฟิงนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าวงแหวนวิญญาณที่สามเลย วิญญาจารย์อีกสี่คนของทีมแฟนซีแสดงความสามารถของพวกเขาและปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา เพื่อสกัดกั้นแท่งน้ำแข็งที่หลานเซียนหยูยิงออกไป แต่ที่แปลกคือ เมื่อแท่งน้ำแข็งอยู่ห่างจากพวกเขา3 เมตรจู่ๆมันก็ตกลงมาและเจาะพื้นแทน พร้อมกับการระเบิดของแท่งน้ำแข็งทันใดนั้น ชั้นน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นบนพื้น การโจมตีของสี่วิญญาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีวงแหวนวิญญาณสองวงทั้งสี่พุ่งขึ้นไปในอากาศ แต่ร่างกายของพวกเขาพุ่งไปข้างหน้า ไปยังชั้นน้ำแข็งและเท้าของพวกเขาก็ลื่น ทันใดนั้น พวกเขาทั้งหมดก็สูญเสียการควบคุมในระดับต่างๆ พวกเขาจะช่วยวิญญาจารย์ที่เป็นคางคกได้อย่างไร หลิวเฟิงเดินถือหอกออกไป และทันใดนั้นความเร็วของเขาก็ระเบิดขึ้นจนสุดขีด เสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นมาจากหอกมังกรขาวในมือของเขาและแสงหอกพระจันทร์สีเงินที่ยาวกว่า1 ฟุตก็พ่นออกมา วิญญาจารย์คางคกที่กำลังกรีดร้องและฝึกฝนหลังจากถูกลูกไฟระเบิดไม่มีเวลาแม้แต่จะเคลื่อนไหว เขาไม่แม้แต่จะปล่อยทักษะวิญญาณที่2และ3แต่เขาถูกมังกรขาวแทงทะลุหน้าอก หอกกลายเป็นลำแสงและหายไปในสนามต่อสู้วิญญาณขนาดใหญ่ที่เหนือกว่า ส่วนที่เหลือของการต่อสู้ไม่มีอะไรเลย หลิวเฟิงก้าวไปข้างหน้าคนเดียวด้วยความเร็วที่เร็วมากของเขาสามารถเอาชนะการต่อสู้ภายในเวลา10 ลมหายใจ ฆ่าฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด ทีมประหลาดชนะการแข่งขันในตอนท้ายของเกมไม่มีผู้ชมและไม่มีเสียงปรบมือ หยวนเอินฮุยฮุยหลานเมืองฉินและตงเฉียนเชียวไม่ได้รู้สึกถึงพลังการต่อสู้ที่แสดงโดยหลานเซียนหยูและหลิวเฟิงมากนัก พวกเขามาจากโรงเรียนซือไลเคอร์และมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องปกติที่จะมีการต่อสู้อะไรเช่นนี้สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือเขาได้เดิมพันซึ่งกลายเป็น2 เท่า ทำต่อหรือไม่ข้าไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเราที่จะชนะ7 เกมติดต่อกัน หลิวเฟิงกล่าวอย่างกระตือรือร้นแต่ทว่าหลานเซียนหยูโบกมือและพูดว่านี่เป็นเพียงการทดลองไม่จำเป็นต้องดำเนินการต่อเจ้าฟังข้าเจ้าจะเป็นคนแรกในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว หลิวเฟิงตกตะลึง ตัวต่อตัวงั้นเหรอหลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่าใช่ตัวต่อตัวจากการแข่งขันครั้งก่อนเราจะเห็นได้ว่าวิญญาจารย์รุ่นเยาว์ส่วนใหญ่ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีอยู่ในระดับของวงแหวนที่2เป็นครั้งแรกของเจ้าในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในการแข่งขันผู้ต่อสู้ที่เจ้าต้องเผชิญแทบจะแน่นอนว่ามาจากสังเวียนที่2เพราะเจ้าเองก็เป็นสังเวียนที่2เช่นกันดังนั้นแมตช์นี้เจ้าต้องชนะอย่างแน่นอนหลานเหมิงฉินขมวดคิ้วและพูดว่าทำไมถึงจะชนะแน่นอนการต่อสู้ของเขาไม่ได้ทำให้เรามีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้นงั้นเหรอ มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุกตงเฉียนเชียวที่อยู่ด้านข้างไม่สามารถฟังได้อีกต่อไป สัมผัสเธอเบาๆและพูดด้วยเสียงต่ำสำหรับเกมที่ชนะอย่างแน่นอนเหรียญตัวหลัวของเราไม่สามารถเพิ่มเป็น2 เท่าได้งั้นเหรอพวกเราสำหรับผู้คนที่ไม่เคยเข้าร่วมในเกมต่อสู้ ถ้าพวกเขาเข้าร่วมทีละคนพวกเขาจะชนะ 2-3 เกมแรกอย่างแน่นอนจากนั้นเหรียญโต้หลัวของเราสามารถเพิ่มเป็น2 เท่าในทุกๆเกมที่ชนะแน่นอน หากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปกำไร จะใหญ่ที่สุด ทันใดนั้นหลานเหมิงฉินก็ตระหนักมองไปที่หลานเซียนหยูและพูดว่า เจ้าถามข้าเมื่อกี้เงินเท่าไหร่ที่จะทำให้การแข่งขันของเรายากขึ้น หลานเซียนหยูถอนหายใจเบาๆ และพูดขึ้นว่า เจ้าก็มีแซ่หลานเหมือนข้า แต่ทำไมสมองถึงแตกต่างกันเหมิงฉิน เจ้าควรจะละเอียดกว่านี้ หลานเซียนหยูหลานเหมิงฉินโกรธจัดและกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าแต่ตงเฉียนชิวรีบคว้าเธอไว้ตงเฉียนชิวกั้นยิ้มและพูดอย่างโกรธๆว่าอย่ามาที่นี่เพื่อยั่วยุพี่สาวเหมิงฉินหลานเซียนหยูมองเธออย่างลึกซึ้งยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าใช่ตงเฉียนชิวแข็งไปชั่วขณะผู้ชายคนนี้เชื่อฟังตั้งแต่เมื่อไหร่ หยวนเอินฮุยฮุยมองไปที่หลานเซียนหยูจากนั้นมองไปที่ตงเฉียนชิวที่มีผมยาวสีน้ำเงินเข้มและพึมพำกับตัวเองว่า มีปัญหาอะไรหรือไม่ หลานเซียนหยูกระแอมพูดขึ้นว่ายังไม่สายเกินไปเริ่มกันเลยเจ้าคนบ้าหลิวเฟิงเจ้าเป็นคนแรกตงเฉียนชิวจ้องมองไปที่หลานเซียนหยูด้วยเหตุผลบางอย่าง การได้เห็นท่าทางของผู้ชายคนนี้ทำให้เขาอยากจะเตะเขา หลิวเฟิงเข้าร่วมการแข่งขันเดี่ยวและเหรียญโต้หลัวทั้งหมดมี 2,000 เหรียญอยู่ที่เขาเช่นเดียวกับที่หลานเซียนหยูตัดสินใจ เขาชนะอย่างง่ายดาย 2,000 กลายเป็น 4,000 และการยืนยันนี้ทำให้ทุกคนตาสว่าง 3 เกมติดต่อกันหลิวเฟิงคว้าชัยชนะติดต่อกัน 3 ครั้ง และเหรียญโต้หลัวเปลี่ยนจาก 1,000 เหรียญแรกเป็น 16,000 เหรียญและพร้อมกับชัยชนะติดต่อกัน เขายังได้รับเหรียญโต้หลัว 50 เหรียญเป็นรางวัลสำหรับการชนะแต่นั่นยังไม่เพียงพอ หลานเซียนหยูประกาศว่ารางวัลสำหรับชัยชนะติดต่อกันเป็นของแต่ละคนไม่ใช่ของทีม และหลังจากที่หลิวเฟิงชนะเกมที่ 3 เขาก็รู้สึกกดดันอย่างเห็นได้ชัดแต่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีโอกาสคว้าชัยชนะ 5 นัดติดต่อกัน แต่หลานเซียนหยูเรียกให้หยุดในเวลานี้เหตุผลง่ายๆคือมีเงินมากเกินไปและเมื่อเกิดความไม่แน่นอนก็จำเป็นต้องหยุดจุดสำคัญที่สุดวิธีการของเขาคือเขาแพ้ไม่ได้ถ้าเขาแพ้ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาจะไร้ประโยชน์หลานเซียนหยูเป็นคนที่สองที่ปรากฏตัวบนเวทีและเขายังนำเงินทั้งหมดมากับตัวเองด้วยแต่คราวนี้เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยและเก็บเหรียญโต้หลัวไว้ 1,000 เหรียญนั่นคือเงินลงทุนเริ่มต้นของพวกเขาถูกเก็บไว้ก่อนเขาเพียงเดิมพัน 15,000 เหรียญโต้หลัวแน่นอนในนัดแรกผู้ต่อสู้ยังคงอยู่ที่ระดับวงแหวนที่2และหลานเซียนหยู มีวิญญาณยุทธคู่ในระดับของวงแหวนที่2เขาอยู่ยงคงกระพันชนะอย่างง่ายดายและกลายเป็น 30,000 เหรียญโต้หลัว ในรอบที่สองคู่ต่อสู้ของเขากลายเป็นวงแหวนวิญญาณที่สามโดยตรง อาจเป็นเพราะตัวเขาเองมีวิญญาณยุทธคู่ และก็ชนะอีกครั้งจาก 30,000 เป็น 60,000 ในเวลานี้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหัวใจเต้นเร็วขึ้น หลานเซียนหยูหยิบเหรียญโต้หลัวออกมา 10,000 เหรียญและเก็บไว้ ในการแข่งขันครั้งที่สามเขาเดิมพันเพียง 50,000 เหรียญโต้หลัว ไม่มีความพยายามที่หมดหวังอีกต่อไป นี่เป็นเพียงในกรณีที่ด้วยเหรียญโต้หลัว 10,000 เหรียญเป็นฐานแม้ว่าเขาจะแพ้ เขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ ข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้วว่าการตัดสินใจของหลานเซียนหยูนั้นถูกต้อง เมื่อเขาเข้าสู่สนามอีกครั้งจู่ๆเขาก็พบว่าคู่ต่อสู้ของเขามีสี่วงแหวน และคู่ต่อสู้ของเหลวเฟิงในรอบที่สามก็เป็นเพียงวงแหวนวิญญาณที่สามเท่านั้น หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆ และเขาเข้าใจทันทีว่าจำนวนเงินเดิมพันจะส่งผลต่อความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ด้วย ผู้ที่ควบคุมโลกโต้หลัวจำลองนั้นฉลาดมากอย่างไม่ต้องสงสัย ฝ่ายตรงข้ามเป็นชายหนุ่มอายุอย่างน้อย 17 หรือ 18 ปี เขามีวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงและสีม่วงสองวง เมื่อวงแหวนวิญญาณทั้งสี่ปรากฏขึ้นแม้ว่าแหวนเซียนหยูจะตกใจ แต่เขาก็สงบเล็กน้อย โชคดีที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีวงแหวนวิญญาณสีม่วงสี่วง หรือมีวงแหวนวิญญาณระดับหมื่นปี หากเป็นเช่นนั้นโอกาสของเขาก็น้อยมาก ในสถานที่แข่งขันเช่น เวทีการต่อสู้ หากหลานเซียนหยูเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่แข็งแกร่งในระดับของปิงเทียนหลิง เขาแทบจะไม่มีโอกาสเลยกับสังเวียนที่สอง แต่นี่เป็นแค่สี่วงแหวนธรรมดา น่าจะสู้ได้อย่างแน่นอน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเห็นเขาเขาก็ตะลึงไปครู่หนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่า เขาจะบังเอิญพบกับคู่ต่อสู้ที่อายุน้อยเช่นนี้ได้อย่างไร หลานเซียนหยูปล่อยย่างเงินครามด้วยมือทั้งสองข้าง และเกล็ดก็ปกคลุมฝ่ามือของเขา วิญญาณยุทธคู่งั้นเหรอ วิญญาจารย์ที่มีสี่วงแหวนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรี่ตาเล็กน้อย และพูดด้วยรอยยิ้ม น่าสนใจ น้องชายเจ้าคิดว่า วิญญาณยุทธคู่ของเจ้าสามารถเอาชนะ วิญญาจารย์สี่วงแหวนที่มีมากกว่าเจ้าสองวงแหวนได้หรือไม่ หลานเซียนหยูยิ้มพูดขึ้นว่าพี่ชายข้าแค่จะพยายามท่านให้ข้าต่อสู้ต่อไปอีกสักพักได้ไหม อาจารย์ของข้าบอกว่าการต่อสู้เป็นเวลานานจะช่วยกระตุ้นศักยภาพ เอาละตกลงชายหนุ่มรับคำอย่างดี ต้องบอกว่านี่คือโรคที่ขึ้นอยู่กับใบหน้า หลานเซียนหยูดูดีและดวงตาที่ไร้เดียงสาขนาดใหญ่เหล่านั้น ก็ดูไร้เดียงสา เจ้าอายุไล่เลี่ยกับน้องชายของข้า และเจ้าสามารถเข้าร่วมการแข่งขันการต่อสู้ได้ มันน่าทึ่งมาก วิญญาณยุทธคู่ ทั้งคู่มีวงแหวนวิญญาณที่สอง มันค่อนข้างดีแต่ทว่าโดยทั่วไปแล้ว วิญญาณยุทธที่สองจะไม่รีบร้อนที่จะเพิ่มวงแหวนให้ เจ้าสามารถปรึกษาเรื่องนี้กับอาจารย์ของเจ้าได้เมื่อเจ้ากลับไป ชายหนุ่มมีจิตใจที่ดีและเขายังให้คำแนะนำแก่หลานเซียนยูอีกด้วย ในความเป็นจริงหลานเซียนโหยเป็นเพียงวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง ซึ่งทำให้เขารู้สึกถูกคุกคามน้อยลง ตกลงขอบคุณมากครับพี่ชาย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเถอะหลานเซียนโหยพูดขณะก้าวไปหาชายหนุ่ม ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย เอามือข้างหนึ่งไพล่หลัง เหยียดมืออีกข้างออกและทำท่าทางเชื้อเชิญหลานเซียนโหยเขาเป็นคนหล่อเล็กน้อย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของชายหนุ่มคนนี้คือดาบยาวที่ลอยอยู่ข้างๆเขา แต่เขาไม่ได้ยกมือขึ้นเพื่อจับดาบ เพียงแค่มองไปที่หลานเซียนโหยด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา คิดในใจ ระบบคือปฏิบัติต่อเขาอย่างดี นัดนี้ดูผ่อนคลายมาก ถ้าเก็บชัยชนะได้ นัดนี้จะเป็นชัยชนะที่ 5 ติดต่อกัน ชัยชนะ 5 ครั้งติดต่อกัน จะได้รับเหรียญโต้หลัว 100 เหรียญ มันไม่เลวเลยจริงๆ ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หลานเซียนโหยก็รีบไปยังสถานที่ห่างจากเขาประมาณ 20 เมตร น้องชาย ระวังตัวด้วย ชายหนุ่มเตือน ชี้ด้วยมือขวา ดาบยาวที่อยู่ข้างๆเขายิงไปที่หลานเซียนโหยแล้ว แต่ความเร็วไม่เร็วเกินไป หลานเซียนโหยสังเกตเห็นว่าบนดาบยาวของเขามีรูปแบบดาวเจ็ดดวงแผ่วเบาคือวิญญาณยุทธการต่อสู้
นี่
ดาบเจ็ดดวงดาว เขาเป็นดาบบิน เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ ดาบเจ็ดดวงดาวจริงๆ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับดาบเจ็ดดวงดาวคือการเปลี่ยนแปลง ดาบเจ็ดดวงดาวสามารถเปลี่ยนเป็นด้ามได้สูงสุด7ด้าม และพลังของมันนั้นไม่ธรรมดา นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทหนึ่งที่แสวงหาจุดสุดยอด ทุกครั้งที่เพิ่มวงแหวนวิญญาณ ดาบเจ็ดดาวสามารถสร้างดาบได้อีกหนึ่งเล่ม ไม่มีความสามารถทักษะพิเศษอื่นๆ แต่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เพิ่มขึ้นของดาบเจ็ดดาว อำนาจเฉพาะทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมส่วนบุคคลของผู้บังคับบัญชา วิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทนี้โดยทั่วไป จะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจค่อนข้างมาก 4 วงแหวนวิญญาณ น่าจะแยกดาบได้4ดาบ ทักษะวิญญาณแรกของวิญญาจารย์ ดาบเจ็ดดาวกำลังลอยอยู่ ซึ่งทำให้ดาบเจ็ดดาวสามารถควบคุมการโจมตีของดาบได้ และทักษะวิญญาณที่2คือการเพิ่มจำนวนดาบยาวตั้งแต่เริ่มต้น ทุกๆดาบ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า นี่เป็นสาขาที่ทรงพลังมากของวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทดาบ แต่เนื่องจากมันแข็งแกร่งเกินไป มันจึงเหมือนกับวิญญาณยุทธการต่อสู้หอแก้วเจ็ดสมบัติ หลังจากไปถึงวงแหวนที่7 มันเป็นเรื่องยากมากที่จะพัฒนาต่อไป เมื่อเห็นดาบเจ็ดดาวฟาดเข้ามาหาเขาหลานเซียนหยูดูเหมือนจะพังงะและต้องการที่จะหลบมันด้วยการกระโดดในแนวดิ่ง ในเวลาเดียวกัน เขาขว้างหญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน ด้วยมือซ้ายของเขาทำท่าทางพัวพันกับดาบเจ็ดดาว ในความเป็นจริงหลานเซียนหยูเองรู้สึกโล่งใจในเวลานี้ เขาไม่รู้ว่ามันคือดาบเจ็ดดาว จนกระทั่งเขาเข้าใกล้เห็นได้ชัดว่า นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เก่งการต่อสู้ในระยะกลาง ถ้าเขาอยู่ห่างออกไป 50 เมตร และคู่ต่อสู้เปิดฉากการโจมตี และดาบทั้งสี่เล่มถูกยิงพร้อมกัน เขาแทบจะไม่มีโอกาสเลย แม้แต่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็จะไร้ประโยชน์ เพราะระยะทางนั้นไกลเกินกว่าจะไปถึงคู่ต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มไม่ระมัดระวังเล็กน้อย และนี่ทำให้เขามีโอกาสเข้าใกล้ 20 เมตร ก็อยู่ไม่ไกลเกินไป หญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีเงินกำลังจะฟาดดาบเจ็ดดาว แต่ดาบเจ็ดดาวก็หยุดกลางอากาศจากนั้นที่กลับมาอย่างชาญฉลาด ชายหนุ่มดึงด้วยมือขวาและการเคลื่อนไหวของเขาเป็นธรรมชาติและไม่ถูกจำกัด ดาบเจ็ดดาวดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกับเขา คู่ต่อสู้คนนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้ หลานเซียนหยูผงะไป ความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกันของร่างกายและดาบนี้ไม่ผิด ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้คู่ต่อสู้ของเขาใช้พลังเต็มที่ได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ